สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ ยังอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ทุกคนตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ศูนย์รวมผ้าไหมสุรินทร์ร้อยสีพันลายในวันนี้นะคะ นี่ก็เราก็มาแนะนำผ้าไหมจากต่างๆนะคะ จากทุก อำเภอทุกสารทิศที่แวะมานะคะ ก็มาเดินในวันนี้นะคะ อันนี้ หลากหลายมากมาย สีเคมีสีธรรมชาตินะคะ เรามาต่อวิดีโอที่2ในวันนี้นะคะ ทุกคนเนาะ ก็อาจจะเก็บเป็นบรรยากาศภาพรวมนะคะ ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน อันนี้ก็จะเป็นร้านแม่รำไผ่จารัตนะคะ อยู่ล็อกนี้นะคะผ้าไหมอำเภอลำดวนนะคะ อยู่มุมนี้นะคะล็อก055ที่แม่รำไผ่จารัตนะคะ ก็จะจำหน่ายผ้าไหมสีเคมีสีธรรมชาตินะคะ มากมายแล้วก็ผ้าเขียนทองต่างๆนะคะ เราจะสังเกตได้เลยว่าการทำผ้าไหม เดี๋ยวนี้ก็จะมาแปลเป็นผ้าเขียนทอง เขียนเงินเขียนทองนะคะ ให้ เพิ่มคุณค่าในการลายผ้าไหมให้สูงขึ้นนะคะ ก็จะมีการทอ เนี่ย ขิดนะคะ ผ้าไหมขิดเป็นผ้าขาวม้าลายตีนขิดนะคะทุกคนก็จะมีลายขิดช้างนะคะ นี่คือคุณจะเห็นนะคะแปลกๆนะคะ เป็นผ้าไหมลายขิดนะคะ นี่การโทขิดทอยากนะทุกคนเนี่ยทอยากทอผ้าขิดนะคะ นี่ ให้สวยงามนะคะ เก็บ ผ้าขิดก็จะเหมือนผ้าเก็บเขานะคะทุกคนเก็บแล้วก็สอดนะคะ สอดขิดนั่นเองนะคะทอขึ้นแล้วก็สอดขิดเนี่ย เป็นสอดเวลาเราสอดเหมือนเราเก็บ คนโบราณเขาจะเรียกเก็บขิดเหมือนเก็บหมอนนะคะ สมัยแต่ก่อนสมัยโบราณนะคะ ก็จะมีการ เขาทำหมอนขิดเขาจะเรียกหมอนขิดนะคะ ทุกคนปัจจุบันเขาเอาลายหมอนขิดคือมาทำเป็นใส่กับผ้าไหม ให้ดูได้สวยงามยิ่งขึ้นนะคะ จากทำที่ทำในขิดที่หมอน เราก็จะเป็นเห็นลายขิดในผ้าไหมต่างๆนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นลายขิดนะคะ แอดเกิดทันแม่ๆเขาทำขิดหมอนอยู่นะคะ แต่มันจะเป็นเล็กๆนะทุกคนมันไม่ได้ยาวใหญ่เหมือนผ้าขาวม้านะคะ ลายขิดจากการที่ทำในหมอนเขาก็จะเอามาใส่ผ้าไหมผ้าขาวม้าให้ดู ซึ่งเป็นไพ่โป๊ธรรมดานะคะ แต่เขาก็มาเก็บขิดใส่นั่นเองนะคะ ทุกคนนะก็จะสร้างคุณค่าแล้วก็เพิ่มราคาในการทอผ้าไหมให้สูงสูงขึ้นไปนะคะ ก็มีที่ร้านแม่รำไพจารัตน์นะคะ เพราะว่า วันนี้คุณแม่มีแขกเราก็เลย ไม่ไปรบกวนท่านพ่อแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเห็นมีแขกหนูก็เลยรับ รีวิวผ้าขิดให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะเห็นนะคะ อันนี้ผ้ายกขิดนะคะแต่ก่อนเขานิยมทำขิดกับหมอนนะคะหมอนขิดเราจะเห็นหมอนขิด นะคะเดี๋ยวนี้เราก็สุรินทร์เราก็มาเอาเป็นผ้ายกขิดในไหมนะเป็นผ้าขาวม้านะคะเป็นผ้าขิดนะคะทุกคนนี่ค่ะ ยกขิดลายช้างนะคะขิดเป็นลายช้าง นั่นก็จะ ยุ่งยากใน ก็จะยากในตรงนี้แหละยากในตรงยกขิดนี่แหละนะคะทุกคน นี่ก็เป็นผ้าธรรมดาแต่ว่าทอยกขิดนะคะยกขิดตามเชิงต่างๆเชิง เนี่ย บนล่างนะคะทุกคนเห็นไหมคะ ทำเสน่ห์ผ้าไหมยิ่งขึ้นอย่างผ้าผืนนี้จะเป็นผ้ายกดอกลีลาวดีนะคะก็จะเป็นลายเดียวดีเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ เห็นไหมคะการทอแบบผ้าลียกดอกลีลาวดีนะคะให้ดูสวยงามยิ่งขึ้นก็จะเพิ่มคุณค่าผ้าไหม ให้ สูงขึ้นไปนะคะให้ มีคุณค่าขึ้นไปนะคะทุกคนเนาะ เนี่ยอันนี้จะเป็นผ้าทอธรรมดาจะเป็นทอจากที่เราเคยผ้าคลุมธรรมดาก็จะมาเป็นมัดหมี่ลายตีนช้างนะคะเห็นไหมคะสวยงามไหมคะ ก็พัฒนาการทำผ้าไหมขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ขึ้นมาเรื่อยๆจากที่แต่ก่อนมัดในผ้าถุงแล้วก็มามัดในผ้าสบายนะคะทุกอย่างเลยนะคะก็จะนำมาให้มันลงตัวอยู่ที่ คือทั้งผ้านุ่งผ้าห่มผ้าคลุมไหล่กางเกงหมวกนะคะเขาก็จะทำได้หมดเลยนะคะทุกคนเนาะ นี่นะคะสวยงามไหมคะ สนใจท่านสนใจก็มาติดต่อได้เลยตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ นะคะคุณจะเห็นลวดลายนะคะ ยังไม่พอก็จะมีการ ยกดอกลูกแก้วนะคะก็จะทอลูกแก้วเหมือนทอเหยียบนะเนี่ย ถ้าบ้านแอดมินเขาจะเรียกไหมเหยียบเนาะ เหยียบขึ้นเหยียบลงเป็นทอยกดอกลูกแก้วนะคะ นี่ ลวดลายก็จะทำให้เกิดเรื่องลวดลายได้สวยงามจริงๆนะคะทุกคนถึงว่าการพัฒนาการทำผ้าไหมก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะจากที่ธรรมดา นะคะก็สูงคุณค่ายิ่งขึ้นนะคะทุกคนสวัสดีค่ะน้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะโอเคนะคะเนี่ย ร้านมาอันนี้ก็ร้านแม่เพลินจารัตเดี๋ยวเราจะมาอยู่ร้านใหญ่อ้าวน้องกิ่งหวัดดีขายแม่ด้วยล่ะ ไปซื้อของนะคะอันนี้ก็ร้านแม่เพลินจารัตนะคะ อยู่ล็อก029นะคะทุกคน029ร้านแม่เพลินจารัต นะคะ84หมู่20ตำบลพรหมเทพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์โทร 0646978370 0646978370 นะคะจำหน่ายผ้าสีเคมีสีธรรมชาติหลากหลายมากมายเลยนะคะทุกคนเราได้เลือกท่านต้องการผ้าไหมในการงานแต่ง หรือว่า งาน ไหว้ เป็นของขวัญ ก็มาเลือกได้ทั้งกระเป๋าผ้าไหมกระเป๋าเล็กกระเป๋าใหญ่มีให้เลือกมากมายเลยนะคะที่ร้าน แม่เพลินเพลินจารัตนะคะล็อก029ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะอยู่โซนทิศเหนือนะคะทุกคนนี่ก็จะมีผ้าไหมเป็นเครือก็จะมีลายโฮนลายดอกพิกุลนะคะลายลูกออสนะ มีให้เลือกมากมาย ร้อยสีพันลายเลยนะคะให้เลือกทุกคนสีเคมีสีธรรมชาตินะคะ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะรองรับทุกคนนะคะรองรับความต้องการของหลายๆท่านนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นสีงาช้างดอกชบานะคะสีงาช้างนะคะทุกคน นี่กระถาง ขาวแดงนะ สี สวยงามไหมคะ ท่านชอบอันนี้ก็จะเป็นลายเต่างับเนี่ย ลายเต่าน้อย ลายมงคลนะคะเขาว่าเต่าเป็นสัตว์มงคล เราจะเห็นเขานำสัตว์มงคลหลายๆตัวมาลงในผืนผ้าก็จะมีเต่ามีช้างมีม้านะคะ มีเสือ มีนาค ราชสีห์นะคะสิงห์นะคะอยู่ในผืนผ้านะคะเขานำสัตว์มงคลต่างๆเอามาไว้ในผืนผ้านะคะนกแก้วเอ่ยเนี่ย สวยงามนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ลายเรือหงส์ เอ้ย ลายช้าง ช้างในม้าราชรถ นะคะ ก็จะมาทำมัดลงในผืนผ้าให้กับทุกคนทุกท่านได้เลือกมากมายเลยนะคะก็อยากให้ทุกคนทุกท่านถ้ามีเวลาแวะมาสุรินทร์นะคะอย่าลืมนะคะวันเสาร์ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ศูนย์รวม ผ้าไหมร้อยสีพันลายให้ท่านได้เลือกสรรมากมายเลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็จะเป็นผ้านกยูงเห็นไหมคะเรานำสัตว์มงคลต่างๆมีช้างมีนกยูงใส่ลงในผืนผ้านะคะ เราชอบนกยูงเราชอบช้างเราชอบอะไรเราก็เลือกได้เลยนะคะทุกคนเนาะก็จะเป็นสัตว์เสริมสิริมงคลให้กับตัวของเราเองนะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles by สุรินทร์ก็พาทุกคนทุกท่านนะคะมาเดินตลาดนัดผ้าไหมในวันที่ 20 กันยายน 2568 นะคะก็หวังยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน FC ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ